ขุมทรัพย์ดงอาถรรพ์ตอนที่1หุบผาปริศนา โดย ถ้ำทองคำธนเดช หนุ่มใหญ่วัย53 ปี ชาวจังหวัดชัยภูมิ นี่คือบุคคลต้นเรื่อง ที่ได้นำเรื่องราวลี้ลับ เรื่องราวอาถรรพ์เกี่ยวกับความน่าสะพรึงกลัวในป่าใหญ่ มาให้ทุกคนได้สัมผัส จากการที่ธนเดชเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบอยู่กับที่ เป็นคนที่ชอบเดินทางโดยเฉพาะประเทศเพื่อนบ้านนั่นก็คือประเทศลาวเพื่อติดต่อทำธุรกิจกับสหายรักอยู่บ่อยๆ นั่นก็คือเสี่ยสมพรเพื่อนเก่าสมัยเรียนบำเหน็จนรงค์ แต่ทุกวันนี้เสี่ยสมพรแกไปได้ดิบได้ดีได้สีภรรยาที่เมืองลาว วังเวียงที่นี่ยังคงอ้าแขนต้อนรับธนเดชด้วยความยินดีก็เพราะธนเดชนั้นเป็นหนุ่มใหญ่ที่มีอัธยาศัยดีอ่อนน้อมถ่อมตน เวลาเดินทางข้ามประเทศแต่ละครั้งก็ไม่ลืมที่จะแวะไปหายายกิ่งแม่ของเพื่อนรักที่แกชอบที่จะฝากของกินไปให้ลูกชายกับลูกสะใภ้อยู่เป็นประจำส่วนเสี่ยสมพรนั้นก็ทำธุรกิจเหมืองแร่และธุรกิจป่าไม้กับรัฐบาลลาวตั้งแต่ตอนที่ย้ายมาจากเมืองไทยใหม่ๆ แต่ในช่วงนี้ทั้งคู่ก็ได้ว่างเว้นจากการทำงานเนื่องจากงานที่ทั้งคู่ได้สัมปทานกับรัฐบาลนั้นได้ส่งงานเป็นที่เรียบร้อย ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่หยุดพักผ่อนชดเชยที่ทั้งคู่ได้ทุ่มเทกับการทำงานมาตลอดระยะเวลา2 ปี แล้วเรื่องราวทั้งหมดก็ได้เริ่มต้นจากที่นี่ประเทศลาว เชฟโรเลตสีดำแล่นมาจอดที่ร้านกาแฟร้านเล็กๆแห่งหนึ่งเรียบแม่น้ำโขงฝั่งตรงข้ามธาตุพนม และมีนิสาผู้เป็นภรรยาซึ่งหล่อนก็ได้นั่งอยู่ข้างๆที่เดินทางมาเป็นเพื่อนสามีในการมารับธนเดช เพราะก่อนหน้านั้นทั้งคู่ได้ตกลงกันไว้ ว่าจะเดินทางมาหาเอแคมพรานเฒ่าลูกครึ่งลาวกะเหรี่ยงวัย65 ปี เพื่อนรักต่างวัยของเสี่ยสมพรในสมัยที่เคยบวชและออกท่องเที่ยวธุดงค์ด้วยกัน โดยเฉพาะในเขตป่าใหญ่ภูเขาควาย ซึ่งเป็นเรื่องราวที่ทั้งคู่จดจำไม่เคยลืมเกี่ยวกับเรื่องอาถรรพ์ลี้ลับที่เกิดขึ้นในป่าอาถรรพ์นั่นเมื่อ 20 ปีที่แล้ว ส่วนธนเดชนั้นก็ได้ข้ามฝั่งมาทางอำเภอธาตุพนม โดยสมพรกับนิสามารอรับที่ร้านกาแฟริมฝั่งโขงตามที่ได้ตกลงกันไว้ นั่นไงพี่คุณธนเดชมาแล้วเสียงนิสาเอ่ยขึ้นในขณะที่เสี่ยสมพรกำลังง่วนอยู่กับหน้าหนังสือพิมพ์ในเรื่องราวของแม่น้ำโขงเปลี่ยนสีที่ทางร้านจัดไว้ให้ลูกค้าได้อ่านเพื่อฆ่าเวลา ทางนี้เพื่อนทางนี้ เสี่ยสมพรตะโกนเรียกเพื่อนที่กำลังเดินเข้ามาจวนจะถึงในร้านกาแฟ สวัสดีครับคุณนิสาเฮ้ยสวัสดีเพื่อนสบายดีไหมธนเดชเอ่ยทักทายสบายดีสิ เสร็จงานแล้วเนี่ยแล้วนายล่ะเป็นไงบ้างทางฝั่งประเทศไทย ก็งั้นๆแล้วว่ะเพื่อน เศรษฐกิจไม่ค่อยดีว่ะอีกอย่างรัฐบาลก็ระส่ำระสาย ธุรกิจที่เมืองไทยก็เลยนิ่งๆทำอะไรได้ไม่มากว่ะเพื่อน เป็นยังไงบ้างครับคุณนิสาคะพี่เต้นเมื่อไหร่จะมีหลานให้อุ้มสักทีเนี่ย หลายปีแล้วนะก็ถามเพื่อนพี่ดูสิคะ หรือว่านายทำไม่เป็นวะเพื่อน <laughs> ข้าก็พยายามเหมือนกันละวะไอเด็กมันไม่อยากจะมาเกิดเว้ยสงสัยจะกลัวเราไม่ได้บวชมั้ง <laughs> กลัวเราจะมีพันธะสงสัยสมพรพูดแล้วก็หัวเราะเบาๆทั้งสามคุยกันพอหอมปากหอมคอ จากนั้นก็ได้พากันเดินทางไปยังบ้านเอแคมนายพรานจอมขมังเวททันทีณบ้านใคร่นุ่น วิเอ้ยวิ อยู่ในครัวหรือเปล่านะเหรอ นี่ก็สายแล้วเนี่ยข้าวก็ยังไม่ได้กินเลย มัวทำอะไรอยู่นักหนาวะเนี่ยเฮ้ย ทุกวันเลย เป็นอย่างนี้ตลอด กลางค่ำกลางคืนก็ไม่ยอมหลับยอมนอนจ้องจะชวนแต่ผัวเล่นผีผ้าห่ม พ่อละป่วย อยู่นี่จ้าอยู่ในครัวนี่แหละ เดี๋ยวก็เสร็จแล้วใจเย็นๆ ของอร่อยอร่อยมันต้องใจเย็นๆสิพี่ วิคือสาวบ้านป่า ที่พรหมลิขิตชักนำให้มาเจอกัน จนก่อเกิดเป็นความรักกับพรานหนุ่มเอแคมเมื่อ30 ปีที่แล้ว ด้วยความที่วิไม่มีใครพรานหนุ่มเอแคมผู้เรืองเวทก็ได้เข้าป่าล่าสางขาวที่มันลงมาสร้างความหวาดกลัวให้กับชาวบ้านข้างราวป่า จึงได้ติดตามมันอย่างไม่ลดละจนได้พลัดหลงเข้าไปในป่าแห่งหนึ่ง ซึ่งก็ใช้เวลาอยู่หลายวันกว่าจะหาทางกลับออกมาได้ แต่เมื่อพ้นป่านั้นออกมาแล้วกลับต้องประหลาดใจ เมื่อป่าเบื้องหน้ามันไม่ได้คุ้นตาเอาซะเลย ซึ่งที่นั่นพระหนุ่มหน้าตาดีกับสาววิชาวป่าผู้งดงามได้พบรักกัน จนบัดนี้เวลาก็ได้ล่วงเลยผ่านมา30 ปีแล้วที่ชีวิตรักของทั้งคู่ไม่มีวันจืดชืดลงเลย ถึงแม้วัยของพรานจะมีตัวเลขห่างจากเมียรักเกือบ20 ปีก็ตามแต่นั่นก็ไม่ใช่อุปสรรคของความรักที่เกิดขึ้นข้างๆราวป่าเมื่อ30 ปีที่แล้ว เสียงรถคันหนึ่งวิ่งเข้ามาจอดเทียบข้างประตูรั้วไม้ก่อนถึงหน้าบ้านเล็กน้อย ส่วนในบริเวณบ้านนั้นก็มีเจ้าที่เจ้าทางตัวใหญ่นั่นก็คือไอ้รอดที่กำลังเห่าหอนเพื่อพิทักษ์พื้นที่ของมันไม่ให้ใครได้รับอันตรายจากบุคคลแปลกหน้าที่ย่างกรายเข้ามาด้วยอำนาจคสช.จากเจ้านายของมันที่มอบให้ เพราะไอ้รอดนั้นอดีตมันคือหมาพรานตัวฉกาจ เรื่องความดุร้ายนั้นต้องยกให้มันเพียงแต่ตอนนี้มันปลดระวางตัวเองไปพร้อมๆกับเจ้านายของมัน จากนั้นเสียงแตรก็ดังขึ้น 2-3 ครั้ง เอ้ยวิ เสร็จหรือยังกับข้าวไปดูซิใครมาหน้าบ้านนะเฮ้ย ไปไปไปดูให้ข้าหน่อยไปข้ากำลังคุกข้าวให้ไอ้รอดมันอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่เช้านี้เองเห็นไอ้ต้องมันมั่งยังเนี่ย ไอ้ลูกคนนี้เนี่ย สงสัยมันไปซ้อมธนูกันละมั้งที่บ้านทิศนาถนู่นแน่ เห็นมันบอกอยู่เมื่อวานว่าอยากจะเข้าป่าล่าสัตว์ สงสัยลูกเราคงอยากไปจริงๆแหละ มันนี่ก็ได้พ่อมันจริงๆเองก็มัวแต่พูดอยู่นี่แหละ ไปดูสิข้างนอกใครมานู่นน่ะไป เขาบีบแต่หลายครั้งแล้วข้าหนวกหู ไอ้ดำก็เห่าจัง จ้าพี่ไปเดี๋ยวนี้แหละ ว่าแล้ววิก็เดินไปตามต้นเสียงนั้นอ้าวพี่สมพร นิสา ลมอะไรหอบทั้งคู่มาถึงคำม่วนเนาะวิกล่าวทักทายนิสาและสมพรด้วยความคุ้นเคยเพราะสมพรได้พานิสามา 2-3 ครั้งแล้วคิดถึงค่ะพี่ พอดีพี่สมพรแกส่งมอบงานให้กับรัฐบาลแล้ว พวกเราก็เลยว่างกันค่ะ ป้าทุกคนขึ้นบ้านกันก่อนดีกว่าค่ะ วิรีบเอ่ยชวนทุกคนขึ้นไปบนบ้าน พี่พราน ใครมาหรือแม่มึง มาดูเองสิใครมาเนาะไหนดูสิ อ้าวเฮ้ยไปไงมาไงเนี่ยพวกเรา โอ้โหไม่ได้เจอกันนานเลยเนาะสมพร เป็นยังไงบ้างล่ะเฮ้ มาขึ้นมา สวัสดีครับพี่พราน โอ้ไม่ได้เจอกันนานเลยครับ นั่นสิสมพร อย่างนี้มันต้องฉลองกันแล้วล่ะคืนนี้ อ้าวนั่นนิสาเหรอค่ะนิสาเองสวัสดีค่ะพี่พราน ปีนี้ก็ยังสวยเหมือนเดิมเลยนะ สมพรคงดูแลดี ไม่ค่อยเหมือนวิแม่จะต้องมันสักเท่าไหร่ นี่ดูแล้วก็เรียกป้าได้แล้วเนี่ย นี่พี่พราน แล้วพี่ล่ะล้อเล่นหรอกนะแม่มึง ทุกคนต่างก็หัวเราะพร้อมกันเพราะได้เห็นนายพรานจอมขมังเวทหยอกล้อกับเมียรัก เพราะปกติแล้วพรานเอแคมค่อนข้างที่จะเป็นเสือยิ้มยาก คงจะเป็นเพราะวัยไม้ใกล้ฝั่งไม่อยากจะแก่วัยไปกว่านี้ก็เลยหัดเป็นคนอารมณ์ดีจะได้ปลงๆกับชีวิตในช่วงบั้นปลายสุดท้าย พี่พราน ผมลืมแนะนำไป นี่ธนเดชเพื่อนผม เรียกเต้นก็ได้ครับ ธนเดชรีบพูดสวนออกมาพร้อมกับกล่าวคำทักทาย สวัสดีครับพี่พราน สวัสดีครับคุณธนเดชครับ คือผมได้ยินกิตติศัพท์พี่มานาน สมพรแกชอบเล่าเรื่องราวของพี่ผมฟังบ่อยๆนะครับ แล้วนี่จะต้องไปไหนหรอครับพี่พาน สมพรเอ่ยขึ้นหลังจากที่มองหาอยู่นาน อ๋อเมื่อเช้าเห็นบอกว่ามันไปซ้อมธนูที่บ้านทิศนาถนะ เห็นแม่มันบอกว่ามันอยากจะเข้าป่าล่าสัตว์ เชื่อไม่ทิ้งแถวเลยนะครับพี่พรานเด็กกำลังวัยรุ่นก็เป็นอย่างนี้แหละครับ อีกอย่างสปีชีส์เขาคงแรงน่าดูนะครับ ธนเดชเอ่ยขึ้น ผมก็หวังว่าอย่างนั้นแหละครับคุณธนเดช แม่ เรียกชื่อเต็มอีกแล้วครับพี่พราน เรียกผมเต้นก็ได้ครับ ไม่เป็นไรหรอกครับเอาไว้ให้เราสนิทกันกว่านี้ก่อนก็ได้ครับ มากันเหนื่อยๆทุกคนคงหิวกันแล้วละ ป้าล้างไม้ล้างมือเตรียมตัวกินข้าวกันก่อนดีกว่าเนาะเดี๋ยวค่อยคุยกัน เอาป้าวิ ก็ไปหากับข้าวเถอะก็มายืนฟังอยู่เนี่ยแหละ ป้า ทุกคนต่างก็หัวเราะอีกครั้ง เป็นการบริหารปากก่อนมื้อสายจะเริ่มขึ้น ว่าแต่มีธุระอะไรกันล่ะสมพร ถึงได้พากันมาที่เนี่ย ทั้งๆที่ถนนก็ขรุขระ ซึ่งหน้าฝนนี่ก็ไม่น่าจะเดินทางไปไหนมาไหน มันอันตราย นี่คงจะมีเรื่องให้ข้าช่วยใช่ไหมเนี่ยฮะ พรานเอแคมเพื่อนต่างวัยสมพรถามขึ้น พี่พรานจำได้ไหม เมื่อครั้งที่เราไปธุดงค์ที่ภูเขาควายกันนั้นน่ะ35 ปีที่แล้วเนี่ยนะสมพร ใช่ครับพี่พราน พี่พรานจำเนินผาที่เป็นเสี้ยวพระจันทร์ได้ไหมครับพี่ เสี้ยวพระจันทร์ จำได้สิ ว่าแต่มีอะไรหรือสมพร เดี๋ยวผมให้เต้นเล่าให้ฟังก็แล้วกันครับพี่พราน สมพรส่งให้เต้นเป็นคนเล่าต่อ คืออย่างนี้ครับพี่พราน เมื่อครั้งก่อนที่จะเกิดสงครามโลกครั้งที่สองนั้นน่ะตอนนั้นปู่ทวดของผมกับพรรคพวกซึ่งก็ได้เข้าร่วมต่อต้านพวกกองทัพญี่ปุ่น ที่มาตั้งฐานทัพลับๆเพื่อเป็นคลังเสบียงคลังอาวุธให้กับกองกำลังฝ่ายตนอยู่ตามแนวชายแดนประเทศไทย ซึ่งที่นั่นก็เป็นฝั่งภูเขาควาย ตอนนั้นปู่ทวดกับพรรคพวก ก็ได้เข้าร่วมกับขบวนการกู้ชาติบนเทือกเขาภูพาน จากนั้นก็แยกย้ายออกมาทำภารกิจ ตอนนั้นปู่ทวดของผมได้รับหน้าที่ให้มาทำลายฐานทัพลับญี่ปุ่นคอยสกัดไม่ให้พวกนั้นเข้ามายังฝั่งประเทศไทยได้ ปู่ของผมเล่าให้ฟังว่า คืนนั้นคืนฝนตก ปู่ทวดและพรรคพวกก็ได้ทำการซุ่มโจมตีทหารญี่ปุ่น เหนือท้องฟ้าภูเขาควายม่านหมอกมืดดำกลืนกินจนหมดสิ้นด้วยพลังอำนาจของเมฆหมอกที่หนาทึบ ระคนกับเสียงคำรามที่เกรี้ยวกราดอยู่บนท้องฟ้าดังกึกก้องไปทั่วขุนเขา ซึ่งข้างล่างหุบผานั้นก็คือคลังเสบียงลับของพวกญี่ปุ่น นั่นคือเป้าโจมตีของปู่ทวดผม และในค่ำคืนนั้นพวกปู่ทวดผมท่านก็ทำงานได้สำเร็จ มีทหารญี่ปุ่นจำนวนไม่น้อย ที่ต้องมาสังเวยชีวิตในคลังเสบียงลับนั้นมากมาย คุณปู่บอกว่าภายหลังจากที่เข้าไปตรวจค้นในฐานทัพลับนั้น ท่านได้ไปเจอกับหีบใบเล็กใบหนึ่งคล้ายๆกับลังกระสุนซึ่งตกอยู่ข้างๆมือนายทหารคนหนึ่ง แต่ด้วยความที่หีบใบนั้นมีขนาดเล็ก ปู่ทวดของผมท่านเลยแอบเก็บไว้ในเป้สะพายหลังของท่าน หลังจากภารกิจนั้นเสร็จสิ้น ทุกคนในกลุ่มของปู่ทวดผมก็ได้แยกย้ายกันออกจากฐาน แล้วก็กลับมาอยู่ที่บ้านเพื่อไม่ให้คนอื่นเขาสงสัย จากนั้นปู่ทวดผมท่านจึงหยิบกล่องออกมาเปิดดู ข้างในมีอะไรหรือครับคุณธนเดช พรานเอแคมแทรกขึ้นมาด้วยความอยากรู้ นี่ไงครับพี่พรานผมเตรียมมาด้วย ธนเดชพูดจบ ก็หยิบซองหนังปืนพกที่ปู่ทวดได้มาจากหีบใบนั้น และยื่นให้พี่พรานดู นี่มันซองปืนพกนี่ครับ ใช่ครับซองปืน อ้าว แล้วไงต่อล่ะครับซองปืนน่ะ พรานเอแคมถามกลับด้วยความสงสัย ซองปืนเนี้ยมันถูกเก็บพร้อมกับความสงสัยมาจากรุ่นสู่รุ่นนะครับ จนมาถึงรุ่นผมนี่แหละ หลังจากที่ผมได้มันมาก็เริ่มมีเรื่องแปลกๆเกี่ยวกับความฝันที่เกิดขึ้นบ่อยๆฝันที่เป็นเรื่องเดิมๆพี่พรานลองพลิกดูด้านหลังซองปืนดูสิครับ พรานเอแคมพลิกซองปืนมาดูพร้อมกับเพ่งพินิจด้วยความสงสัย พี่พรานเห็นรูปพระจันทร์เสี้ยวไหมครับเห็นครับเห็นครับส่วนที่มุมด้านล่างนั้นน่ะเป็นรอยขูดขีดเล็กๆอ๋อคล้ายๆกับเป็นแผนที่ทางเดินอะไรสักอย่างนี่แหละครับครับที่แรกผมก็ไม่ได้สังเกตอะไรหรอกครับ จนมาฝันอยู่บ่อยๆเหรอครับคุณธนเดช คุณฝันว่ายังไงบ้างหรอครับ พรานเอแคมถามด้วยความอยากรู้ พร้อมกระเถิบเข้าไปใกล้ๆคุณธนเดช ที่ผมฝันเห็นบ่อยๆนั่นน่ะ ผมฝันเห็นเจ้าของซองปืนเนี้ย ดูลักษณะท่าทางน่าจะเป็นนายทหารระดับสูงเพราะดูจากเครื่องหมายต่างๆบนเสื้อนั่นน่ะ ในฝันเข้ามากันหลายคน แต่งตัวชุดทหารญี่ปุ่นทั้งนั้นเลย เขาได้บอกอะไรคุณบ้างไหมครับคุณธนเดช เขาไม่ได้พูดอะไรมากเลยครับพี่พราน ในฝันเขาบอกแต่ว่าพวกเขารอผมมาหลายร้อยปีแล้วอะ เขายังบอกอีกว่าเขาอยากจะกลับบ้าน เขาพูดแค่นี้แล้วเขาก็หายไป ซึ่งผมก็ฝันแบบนี้อยู่เป็นประจำเลยครับพี่พราน ผมว่ามันต้องมีอะไรสักอย่างแล้วล่ะ ก็ด้วยเหตุนี้แหละครับ ผมจึงได้ให้สมพรพามาหาพี่พรานนี่ไงครับเพราะนายพรานจอมขมังเวทนั้นน่ะ ปัจจุบันนี้ไม่มีอีกแล้ว ผมก็เห็นแต่พี่พรานนี่แหละครับที่สมพรเล่าให้ผมฟังบ่อยๆครับที่น่าจะลองนั่งทางในดูเรื่องราวเก่าๆได้บ้าง ผมว่าลายแทงนะพี่พราน สมพรเอ่ยขึ้น ผมเคยคิดที่จะเข้าไปสำรวจเองอยู่หลายครั้งแต่ผมก็ไม่กล้าไปสักที นี่จะนับถึงรุ่นผมมันก็ผ่านมา200 กว่าปีแล้วล่ะ ผมก็เลยหาโอกาสที่จะมาหาพี่พรานที่นี่แหละครับ พอดีกับที่ผมกับสมพรนั้นน่ะเคลียร์งานจบเรียบร้อยแล้ว ผมก็รีบชวนเข้ามาที่นี่เลยแหละครับ งานเนี้ย ผมว่าไม่ธรรมดาแล้วหรอกครับ พวกเราเจองานใหญ่กันแล้วล่ะ พรานเอแคมพูดออกมาเบาๆ พร้อมกับมองหน้าวิด้วยความวิตก พ่อ พ่อ ดูนี่ผมได้อะไรมาพ่อ ต้องตะโกนบอกพ่อพร้อมกับชูไก่ป่า2-3 ตัว กับธนูประจำกายขึ้นเหนือหัวขณะเดินเข้ามาในบ้านพร้อมกับเหลียวกลับไปมองรถยนต์สีดำคันหนึ่งที่จอดอยู่บริเวณนอกรั้วหน้าบ้าน เอาต้องมาพอดีเลยมาลูกมา จำได้ไม่ได้ใครมาเนี่ยฮะดูสิ อ้าว อาสมพรอานิสาสวัสดีครับ ผมเห็นรถคันสีดำที่หน้าบ้านแล้วล่ะแต่ผมไม่รู้ว่าเป็นของใคร โอ้ โตเป็นหนุ่มแล้วนะเราน่ะ ต้องครับอา ไปไหนมาเนี่ยฮะ อ๋อพอดีผมไปซ้อมธนูที่บ้านทิดนาถเขานะครับ ทิดนาถก็เลยชวนผมเข้าป่าไปลองของจริงกันเลยครับ นี่ไงครับอาผมได้มาทั้ง3ตัวแน่ อ๋อ อาลืมแนะนำไป นี่อาเต้นเพื่อนของอาเองลูก สวัสดีครับคุณอา สวัสดีครับน้องต้อง ต้องเอ้ยเอาของเข้าไปเก็บในครัวก่อนไปลูกไป ครับพ่อ พอดีเลยพวกเรา คืนนี้ก็ไก่ป่าต้มใบมะขามอ่อน สดร้อนๆแก้มเหล้ากันพวกเรา ตอนนี้ก็กินข้าวกันอิ่มๆหาที่เอนกายกันก่อนไหม เดี๋ยวผมจะออกไปบ้านทิดนาถแป๊บหนึ่ง จะลองไปปรึกษาทิดนาถดู เผื่อจะมีหนทางออกที่ดีๆ บางทีก็อาจจะได้สมุนไพรมาใส่ไก่ต้มเย็นนี้ก็ได้นะ เชิญครับทุกคนเชิญครับพักผ่อนกันเถอะ จากนั้นทุกคนก็แยกย้ายกันพักผ่อนเพื่อที่จะเก็บเรี่ยวแรงเอาไว้สังสรรค์ในคืนนี้ ตะวันเริ่มลับเหลี่ยมเขาไปทีละน้อย บรรยากาศบ้านป่าเริ่มปกคลุมไปด้วยความมืด รีดดิ่งเรไรก็ร้องดังระงมไปทั่วผืนป่า บนบ้านของพรานเอแคมนั้นไก่ป่าถูกต้มใบมะขามอ่อนและยอดสมุนไพร ที่พรานเอแคมไปขอมาจากทิดนาถเมื่อตอนบ่ายก็พร้อมเสิร์ฟ ซึ่งทุกคนก็อยู่กันครบ ขาดแต่เพียงทิดนาถที่ยังไม่มาอ้าวพ่อแล้วทิดนาถล่ะต้องเอ่ยขึ้นถามพ่อ อ๋อทิดนาถคงไปตามเท้าจำรัดนะ พ่อวานให้ไปตามเองแหละเพราะงานเนี้ยพ่อคิดว่าพ่อต้องมีลูกมือ อีกอย่างเวลาไปหลายคนก็จะมีคนช่วยดูแลเจ้าแทนข้าด้วยไงล่ะเจ้าต้อง อ๋อครับพ่อ หลังจากนั้นอีกไม่นานทั้งทิดนาถและเท้าจำรัดก็เดินโซเซมาสมทบพร้อมกับเหล้าอีกไหและสมุนไพรอีกจำนวนหนึ่ง ก่อนที่วงสุราบ้านป่าจะได้ที่ไปกว่านี้ แผนการทั้งหมดก็ถูกวางขึ้นโดยมีทิดนาถและเท้าจำรัดร่วมเดินทางไปด้วยซึ่งจุดหมายก็คือภูเขาควาย ขอบคุณทุกคนนะครับ เราจะไปไขความลับอะไรบางอย่างด้วยกัน และครั้งนี้ เราก็จะไปปลดปล่อยวิญญาณเหล่านั้นด้วยกัน ธนเดชเอ่ยขึ้นพร้อมกับมองหน้าทุกคน หากโชคดีมันเป็นลายแทงอย่างที่พวกเราสงสัยกันแล้วก็ บางทีมันอาจจะเปลี่ยนชะตาชีวิตพวกเราเลยก็ได้นะครับ งั้น พรุ่งนี้เราก็เตรียมอุปกรณ์เดินทางกันจะดีไหม เสียงเท้าจำรัดพูดขึ้นมาบ้าง ดีสิ จากนั้นก็ออกเดินทางกันเลย พรานเฒ่าเอแคมเอ่ยสมทบขึ้น ถ้าอย่างนั้นก็เอาตามนี้ก็แล้วกัน อยู่ในเนี้ยที่จะไม่ได้ไปก็คงจะเป็นผู้หญิงสองคนเท่านั้นแหละ เอาล่ะพวกเรา นี่ก็เริ่มจะเมากันแล้ว ข้าขอตัวก่อนนะ ใครยังไม่ง่วงก็ตามสบาย ส่วนข้าเมาแล้วล่ะ เดี๋ยวป้าวิจะรอเอาแน่พี่พรานอีกแล้วนะ กลางค่ำกลางคืนดูแลสุขภาพด้วยก็แล้วกันนะพี่พราน ทุกคนที่เหลือในวงต่างก็หัวเราะกันขึ้น เป็นยังไงกันบ้างครับ เรื่องราวกำลังสนุกเลยนะครับ เอาไว้ติดตามในตอนต่อไปนะครับ เรื่องนี้ยังมีอีกหลายตอน อย่าลืมกดติดตามแตะกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดในตอนต่อไปครับ คลิปนี้ปักกลดลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ